จิ๋วเหรอครับ โอ้โหแอปเปิลจิ๋วเลย
ยังไม่พอกันอีกหรือ
ต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลองสหายลุงพลค่ะ
ก็เรียกว่าแอปเปิลจิ๋วก็เรียกของเขา
แอปเปิลจิ๋ว
จิ๋วจริงๆนะแล้วออกเปรี้ยว
นึกว่าพุทราจีน
แอปเปิลจิ๋วแล้วก็เอ่อ
เปรี้ยว
แกะมะกะถินตำส้มตำเนาะ
อยากขายมากเลยแล้วเนี่ย
เอาเลยเอาเลย
คงได้อยู่
แกะมากระถินตำส้มตำ
จ๋า
อืม
กลับเมื่อไหร่เนี่ย
เป้
เอามาจากไหนเนี่ยหวานจัง
เป้มานี่ได้ไหมนี่
อันไหน
ไปกินข้าว
เอาก็ไหว้เมื่อกี้นี่เด้
พันได้กินอยู่
คุณต่อธนาวต่อชูนง
โอ้ยวันนั้นไม่ได้ดูไลฟ์สดพี่เหรอที่ไอ้สับต้นไม้แล้วมันชึกลงมาไอ้กะ FC ก็แตกตื่น
เฮ้ย
เอามาเอามาอีก
เสาดาเปล่าไม่ใช่เนาะคนละสีคนละสีคนละสี
เอาโอเคเดี๋ยวลองเดี๋ยวลอง
นะครับ
มันเหี่ยวตูดนะรู้ไหม
มีรถจอดจอดเต็มหน้าปู่ปริจิตรเลยครับกับแม่สารพีนะครับไปเลยครับไม่อยู่แล้ว เจอพี่อ๋อเขาไม่อยู่แล้วพี่คนดังเจอพี่อ๋อหันมาว่าไปดีกว่า
เอาไงเอาไงเอาไงตกลงว่าไงฮะแม่ถิ่นว่าไงแม่ถิ่น
หาป้าแตน
ว่าไงว่าไง
อยู่อยู่ระหว่างนั้นเนาะ
อยู่
เออมาเฮือนเพิ่นแล้วก็ได้
เออปะ
ไปแน่
ลุงพลก็อยู่นะคะขยะอาชิเขาเม
เป้แล้ว
ล่างละหันแล้วทางไปเป๊ะเดี๋ยวสั่งไปโน่นคลิปบักน้อยๆอ่ะ
ไม่ครับใครทำความผิดครับ โอ้ยไม่มีนะใครทำความผิดไม่มีความผิดนะครับ
เจ้าคอยเบิ่งก็เห็นเจ้าอยู่บ่ได้เห็น ยังสิบ่เห็นเนาะเดี๋ยวพักสักหน่อยหนึ่งเครื่องนี้มันจะร้อนอ่ะ เครื่องนี้มันจะร้อนพักอีก เดี๋ยวถ่ายคลิปก่อน ยินขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลองสหายลุงพลเนาะวันนี้ค่อยก็จะมาแกะ อ่า แกะอันอะไรนะกระถินเนาะ
บ้านเราเรียกกฐินแต่ผู้ไทยก็เรียกเกษตรใช่ไหมเรียกกฐินเหมือนกัน
เดี๋ยวค่อยลืมค่อยใส่ถุงก่อนเนาะ
อืม
บอกให้ทำให้เป็นให้รำให้ได้เด้อแล้วจะให้โอนตังมาให้คนละสองร้อย
โอ้เป็นตะแคงแต่ว่า
ล่ำโลกของเฮอล่ำน่ะ
เป็นตะแคงแต่ว่า
ของเฮอล่ำรีบล่ำ
โอ้โหลำมือเอ็ดอันนั้นละเอ็ดคลิปอันนั้นละ
บอก
เออเอ็ดคลิปอัน
เป็นหลายหลาย
เอ็ดคลิปไรเดี๋ยวนั่นละ
โอ้
ถ้าเห็นอันผู้หนึ่งผู้ลือไม่ลำก็มือเฮอลำ
บ่
เห็นลำเฮอลำหมดทุกคนสามคนน่ะ
ก็มัน
มันบริสามแล้ว
เอ้าครับค่ะโอ้โหคลิปแค่สามคน
มันคือ
กล่าวโหมได้
เก้าพอบ่
มันของเขา
ก็คือบ่ได้ว่าว่าเก้าจ้ะ
ถ้าเขาไม่ได้เว้า
เขาบูจัก
บ่รู้จักเนาะ
ของเขายังมันอยู่
อยู่ซื้อบ่เป็นหยังยังได้คอนเทนต์ดีนัก
เจ็ดนาทีมันบ่ที
เขาบอกมาเฮ้ยเว้าสามคนนะ
บ่
เออจะยาดอกเขาล่ำสามคนสองละเขาล่ำจะดอก
ขนาดยายไล่ชดอยู่เฮือนน่ะก็มีไผเบิ่งยายก็ไล่ได้ยายบ่สร้างคอนเทนต์ได้เนาะมีไผเบิ่งแล้วเราก็ลงเนาะ
อืม
เขาไม่ลำแล้วก็คนถ้าคนใดคนหนึ่งไม่ลำก็ไม่ลำ
เขาก็ไม่ให้ลำสิ
เขาไม่ให้ลำถ้าไม่ลำพร้อมกันสามคน
อันนั้นผ้าใครเนี่ยอันนี้
จะเอามาอันนี้แหละ
จับปานเพิ่นจะมาปู่พรมอยู่นี่
ปูพรมสิเลยสิ
หันละน้ำมือนั้นจักละอืมไปเลยละแล้วแต่พูดละไปปู่ไปเขาปุ่นเลยผม
ป้าลองชิมเบิ่งมาแอปเปิลจิ๋วกันเด้อ
เชชม
ชมสุม
โจว่ามันจม
ชมสุมลำอะ
ชมบ่ คือมากระทันชมนี่บ่
เออ
เป็นอันนี้รสชาติอัน
คือไม่เปิ้ลนี่บอก
รสชาติอันมาแอปเปิลจิ๋วน่ะ
เลยนะ
กัปตันว่าไม่ไหวนะคะ กัปตันลำไม่เป็นนะคะ
กัปตันลำไม่เป็นก็หาตัวแทนให้สิน้องก้าวนะเด้ไม่เห็นจะยาก
โอ้เขาไปบอก
ลำไม่เป็นก็ล
เขาบอกมาให้สามคนนี้
เพราะว่าตัวเองเป็นคนอันนั้นแล้วเนาะ
เขาบอกว่าลำวันนั้นทำอะไร
ถูกก็ต้องแก้สิ
ำอืม
เดี๋ยวจะบอก
ทำที่เลนอะไรก็ให้แก้
ไหนกัปตันมานี่สิ
ไปให้ไปบอกให้
จะบอกให้เนี่ย
ไปบอกให้เลยป้าลอง
ไม่งั้นมันไม่ปังเด้อคันเจ้าบัวลำน่ะ
นั่นแหละบอกให้เลยป้าลอง
ฮะ
เออเดี๋ยวนายกัปตันน่ะ
อื้อหือ มันเปรี้ยวจริงๆเนาะ
เดี๋ยว
บานกบานก
บอกมานี่
แม่บนหินไปจับมะละกอแล้วเหรอ
บอกกัปตันมานี่ดิ
ที่ได้มะละกอน่ะ
มาก่อนเด้อสองหน่วยบ้างไง
เออจับเลย
ถ้าไม่เชื่อแม่นะชีวิตจะได้ไม่รุ่งเรืองได้
เนี่ยฮะ
ไปบอก
เชื่อดิ
เอ่อบอกบานกนะฮะบอกบานก
บอกให้กัปตันมา
อ่า
มาหายายหน่อย
ให้ไปตามมาให้
เพราะเราเป็นคนเป็นต้นตอก็ต้องแก้ดิเนาะ
แล้ว
คุณพาทินสวัสดีครับนะสวัสดีครับ
เมื่อวานสามหนุ่มสามมุมวันนี้กล่าวว่าสามหนุ่มสามหล่อ
สามมุม สามมุมสามมุมกินยาแก้แก้แก้ปวดหัวไปเลยครับผม
ค่ะสวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะนะคะ
ยอดซับอยู่
เดี๋ยวนะคะสปาลงคลิปเสร็จก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยไป
กินวิตามินดี ยาแก้ปวดหัว
เอานี้เอานี้ก็เเลยครับอันนี้
หายา
อ๋อพี่ออสจะรำยอดทรัพย์เป็นไหน
หวานมาก
อีกแล้ว
เราเลย
โอเคก็
มันได้รับรักนะคะตราดรัก
เราจะไปหาปู
ค่ะ
เห็นบ่มีดนะ
ให้รำตอนนี้คงไม่ไหวนะพี่เสือเนาะ
พี่เสือไม่ยอมฉายเดี่ยวเอามาดู
สามสามสามคนนี้เอาไหวเนี่ย
ฉายเดี่ยว
ลำสามคนได้ใช่ไหม
พี่เสือบอกต้องแจมเลยนะ
ลำสามคนได้ใช่ไหมเนี่ยสามคนเมื่อวานเนี่ย
ไม้เขาอันนั้นแม่
ไม่แจมหน้าพี่เสือคิด
เขาพัดบอก
เขาไปทำ
คิดไว้
ให้มา
อันนั้น เขาไปปีนอันนั้นเขาจะให้แก้นะ
เดี๋ยวว่าจะลำยอดซับอยู่ว่าจะเอาเสือ
ไม่ใช่เอาสามคนเนี้ยถ้าสมมติผมจะให้รำอะ
โอเค
โจ้ด้วยโจ้
โจ้ด้วย
ตั้งไหน จะได้ไม่ถ่ายมันเป็นตะแพงดีเมื่อวานนี้นะ
แล้วต้องซื้อ
ไปเอาพริก
ซื้อพวงมาลัยซื้ออย่างหลาย
ไปเพิ่มแม่ผู้ใหญ่ไปไปขอพริกน้ำแม่ผู้ใหญ่
อ๋อเป็นพรุ่งนี้บอก
ครับ
เพิ่มต่ำ
ให้อัน
ตอน
มา
นี้เด้อตำตำเชฟนะ
ตอนเย็นว่างป่ะ
ได้ได้ได้
ว่าง
บ้างหมดตลอด
ไปได้ได้
จะได้ไม่ไปไหน
มันไม่เคยกิน
ได้ รู้ว่าจะรำทุกคนนะ
ต้องใส่ปลาแดกไม่ต้องใส่เลยอันนั้นน่ะ
พี่ออสจะรำสองหมื่นครับถึงพรุ่งนี้นะ
ไม่ต้องใส่น้ำปลาค่อยนี้ตำค่อยตำขายค่อยบ่ใส่น้ำปลาเลย
อ๋ออย่างเงี้ยเลยตอนเย็นก็ได้แล้ว
ค่อยใส่แต่ปลาแดก
ถ้าพร้อมก็เป็นตอนเย็น ถ้ายังไม่พร้อมก็พรุ่งนี้
เฮ้ยหนูนาไป
ไปไปขอน้ำแม่
เช้า
ใส่กูบ่เห็นหนูนาว่ามันนี่
ผู้ใหญ่ไป
ได้หมด
มีใครบ้าง
เขา
หนูนาไป
หนูหน้ากำลังออก
คนห้าก็ไม่ยากก็มีแค่ดอกไม้แล้วก็เทียนเอง
จากหาย
ใบสีใบสีก็ไม่ยาก
ถ้าเป็นก็ มาดีก็โอ้
ไปซื้อด้วยบอก
ไม่ซื้อ
ไม่เอาพวงมาลัย
อ๋อถ้าพวงมาลัยก็ไปซื้อตะงอยแป๊บเดียว
มันโผมากินน้ำเฮาก็บ่ได้เลยได้เดี๋ยว
จ้า
ยาชิก็ได้
เออจ้าเอาเห็นน้องก็ถามดูย่าชีร้อยอยู่
วันพรุ่งนี้
จะได้
หูแล้วเฮานะมันไม่ได้จะได้อยู่มันก็คึด
เขาลำได้ตอนเย็นพอดีมีไหม
พอกินน้ำก็ดีแล้ว
จ้า
สงสารกูแล้วดิสิสารแต่แม่ปลา
ยอดมาหนุ่มพี่เสือ
ได้กินกินบุรุษเนาะ
แล้วก็บ่าวต้อย
เอาพริกเอานั้นขอเพิงจำหุ้งแล้วแม่คุณยาย
โจ้โอเคเออห้าหนุ่มครั้งแรกนะฮะครั้งแรก
โอ้ยบอกอะไรเนาะอันเอลอ่อนกัน
ห้าหนุ่ม
ครั้งแรกครั้งแรก
ไหมโอ้เอลอ่อน
ห้าหนุ่ม
ครั้งแรก
มาไปสั้นเดี๋ยวเนาะ
ใครบ้างอ่ะ
เนี่ยมีหนุ่ม
บาต้อยก็เอลอ่อนหมอหนุ่มก็เอลอ่อน
ฮะใครบ้างห้าหนุ่ม
อันนี้ขนมนะ
อยู่แล้ว
อันนี้ขนมนะ
อันนี้ก็เรียกแม่องค์ลง
หนึ่งสองสาม
อันนี้ขนมนะ
องค์ลง ไม่รู้เรื่องแล้ว
อันนี้ขนม
ไม่ได้เพราะว่าจะทำเอวอ่อนมันเขาไม่ได้เออ
ไม่เอามา
ไม่ไม่
อยากดูนะอยากดูนะ
เดี๋ยวไม่เข้าพวกใช่ไหม
อยากดูแบบพี่อนุวัฒน์เอวอ่อน
มันไม่เข้า
ไม่แน่นะพี่พี่อนุวัฒน์จะอ่อนกว่าเพื่อนก็ไม่รู้เนาะ
ครับ
มานานไม่รับอยู่
เนี่ย
มันไม่เป็น
แล้วมัน
ทดสอบทดสอบตัวเฉยๆอืม
เอาห้าคนนั่นแหละ
เวลาไปลำแล้วนะคะสงสัยนะคะ
เอาเอา มีใครอีกอ่ะ
เดี๋ยวหมอหนุ่มมียอดซับหนึ่งแสนบาทจะให้มานานลำลำเอวอ่อนนะครับ
เอาเอานี้ดีกว่าเนาะ เอาโจ้คนนึงต้นฮักอีกคนนึงไหม
ให้มานานลำเอวอ่อนเปี้ยไปเลย
ฮะ เอาโจ้เอาต้นฮักมาเพิ่มได้ไหม
ครับ
ถ้า
สวัสดีทุกท่าน
โจ้พ่อโจ้มีแล้ว
ถ้า โจมีแล้ว
ขอจบคลิปแค่นี้นะคะอย่าลืมกดไลค์
ถ้าเราต่อยไม่ว่างก็ต้นฮัก
กดแชร์ กด subscribe ให้ยายด้วย
เออเบาต่อย
เออบ้าต้อย
ค่ะ
ไม่
บ้าต้อยเอา
ว่างบ้าต้อย
ผมจะให้รำถ้าสมมติผมอยากจะให้รำบ้าง
บ้าต้อยเอาบ้าต้อย
โอ้
อ่ะ
บ้าต้อยบ้าต้อย
อ๋อ
บาวต้อย
จะได้ดูชอบดูแล้ว
บ่าวต้อย
เออ
เราดูแล้วนะครับ
เออเมื่อวานรำสวยไงก็เลยชอบแล้ว
ลำสวยใช่
FC ชมทั้งนั้นเลยนะเมื่อวานเนี้ย
เออ
ค
เพราะว่า
ทุกช่อง FC เข้ามาชม่
เห็นแต่
ะขอบคุณ
เยอะมากเลย
นางงามลำเนาะก็มาดู
ค่ะ
แบบแบบขึ้นแบบปุ๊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 บเลยคนดูอะโอ้โห
หนุ่มๆลำมั่ง เออ
อย่าลืมเข้าไปกดไลค์ กดแชร์กด subscribe
จากสามร้อยขึ้นไปแปดร้อยขึ้นไปได้ยังไงอ่ะ
วาย จริงครับพี่
เฮ้ย
วาย
พอเห็นพวกนี้เอาจากสามร้อย
เมื่อวานคนดูแปดร้อย
ครับ
แปดร้อยเลยครับแปดร้อยกว่า
เออ
ผมมาขึ้นนะ
อุ้ยเฮงเลยเนาะ
เยอะกว่าพี่เสืออีกเมื่อวานพี่
สามร้อยแล้วผมอะ
ถึงบอกไงเออ
อนุวัฒน์อะ
โอ้
ไลฟ์ผมสามร้อย
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
มันมัน